ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านครับพบผม NutYo ใน Pokemon Go The Series นะครับ แล้ววันนี้ก็มาถึงบางแสนนะครับนี่ มาเพื่อพักผ่อนนะครับ แล้วก็ถือโอกาสจับโปเกมอนไปในตัวนะฮะนี่ก็ ระหว่างทางมาเนี่ยครับอันนี้เดี๋ยวผมหมุนเสาก่อน ตอนนี้เราพักอยู่แถวโรงแรมเฮอริเทจนะฮะ นี่เดี๋ยวเราคนก่อนเดินลงเข้าไปนะครับ นี่บรรยากาศนะฮะ นี่ระหว่างมาครับถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจครับได้หอยเชลล์ไป2ตัว เดี๋ยวเปิดล็อกให้ดูดีกว่าครับผม ให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะฮะ โรงแรมตรงนี้ก็ถือว่าทำเลดีเพราะว่าดูในไซต์นี่ครับมีเสา มียิมมีเปิดรั้วด้วย เนี่ยครับ ต้องดูใน journal ใช่ไหม journal กดไม่ติดนี่ระหว่างมานะครับ ก็หมุนเสาจับกาดี้จับคอย ปิกาจูอันนี้ได้ candy ไม่ได้จับได้ครับแล้วก็มีช้างเยอะครับช้างหรือชะมดเนี่ยแหละ มีโพนิต้าบูเบอร์ ถือว่าอลังการทีเดียวครับเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปจับต่อนะฮะซึ่งวันนี้จะได้ตัวทีเด็ดได้อะไรบ้างจะมีลาปาสโผล่มาริมทะเลไหมก็รอติดตามกันครับผม นี่อันนี้ก็เป็นลูกทีมของเราในวันนี้นะครับผม นี่เด็กๆไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อบะหมี่ไม่ดื้อครับนี่เราก็จะวิ่งไปเส้นเลียบหาดนะครับเพื่อไล่จับโปเกมอนแต่จริงๆไอ้ตรง ด้านหน้าที่ผมผ่านมามันจะเป็นแหลมอะไรเขาเรียกแหลมอะไรวะ
เขาสามมุก
แถวแถวเขาสามมุกนะครับมีโปเกมอนเกิดเยอะมากก็ที่ตามที่เปิดเลยครับระหว่างทางนี้ได้มา โอเค ไปลุยกันครับผม ลองดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย น้องเกียมอีนะครับคนที่ปลาไซโค้งจำกันได้ไหม โอเค
ไม่น้องมาทำให้
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
น้องบอกว่าทำให้ไหมล่ะ
ริมหาดนะครับก็ยังคงมี แก๊งป๊อปโปกับเห็บหมาโผล่มา <laughs> ป๊อปโปอยู่ทุกที่นะครับ
ทำได้แล้วเหรอ
หนอน
นี่
ถ้านกแบบ
ก็ยังไม่เจออะไรมากนะครับนกหนูหนอนก็โผล่มาเป็นระยะ
มีคูโบนมานะ
คิวโบนหรือคาราคาระนะครับ เกิดเหรอครับ
เจอครับ ขึ้นไซส์ตัวแรก
แค่เกิดในไซส์ใช่ไหมฮะ
มีคูโบนเซนิกาเมะ
โอ้โห
น่าจะอยู่เส้นริมหาดเลยอ่ะต้องไปปั่นจักรยานจับ
เหมือนมันยังไม่สุดหาดใช่ไหมตรงนี้
ใช่ใช่มันกินไม่ถึง
ถ้าไปติดหาดจะได้
เนี่ยห่างละ
ถ้าเราขับรถอยู่ริมถนนอย่างนี้อาจจะไม่ถึงนะ
ต้องมาวันธรรมดาให้มันไม่มีรถตรงนี้จะขับได้
เพราะว่าเนี่ยรถจอดข้างทางเยอะ ค่อยๆไปฮะ เฮ้ยนี่ไงเซนิกาเมะเกิด อ้าวได้เซนิกาเมะเลยแล้วเพื่อน
ไหนวะ
660เชดโด
ไม่มีเลยครับ
เซนิกาเมะ ปลาเกรดบอลปลาแบบมือเดียวด้วยครับผมเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องอยู่นะ ลิ้นหลุดอีกแล้วขับเร็วๆอย่างนี้มีหนีแน่นอน ปลาไม่ถึงอีก โอ้ยเลย <laughs> ปลายากมากครับ
เจอไหม ไม่เจอเหมือนกัน หายไปแล้ว
เอ้ย
หอยเชลล์แล้ว อืม
โอ้โหคนอื่นหอยเชลล์โผล่แล้ว
ขึ้นหนึ่งไฟ
ต้องได้แล้วล่ะไม่ได้อีกแล้วปิดกล้องดีกว่า <laughs> โอ้ย ทำรายการเด็กๆมันมีบายบายเร็วเบโลเบโล เบโล บานาน่า
เสือโผล่มาอีกแล้ว
ที่เดิมเปล่า
ชื่อ เริ่มเช็คครับ
เสือโผล่ที่เดิมเปล่า
ตอนนี้ในไซส์มีโอ้โหมีกาดี้กับ
เซนิกาเมะหอยกาบ
เจนิกาเมะนะฮะ โอ้โหน่าประทับใจมากโอเคเดี๋ยวเจอแล้วมาอัดต่อฮะ อันนี้เจอหอยเชลล์นะครับเชลเดอร์ในกรุงเทพไม่ค่อยมีนะฮะ ในกรุงเทพนี่หายากมากแต่มานี่คือแบบนี่ตัวที่3นะครับผมโอ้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  มาจับ เรียบร้อย
ไม่เจอ
มันอยู่ริมหาดจริงๆด้วยอ่ะถ้าเป็นไปได้ถ้าเดินข้างๆมันจะได้เลยแต่มันเกิดตรงนี้เลยครับผม
ใช่ไหม
ตอนนี้กำลัง หากันอยู่นะ
อืม
โอ้ยได้ candy มาอีกแล้ว
โอ้คนข้างๆก็จับโปเกมอนกันเหมือนกันนะคะ
โอเคฮะ <laughs>
นู่นน่ะข้างรถก็จับเหมือนกัน
เมื่อกี้เราเจอกาดี้อยู่ตรงเลี้ยวไปนิดนึงแล้วก็เจอนะครับผมอันนี้ผมว่ามันอยู่ที่เดิมแน่นอน ตัวแรกของเราก็จะเกิดตรงนี้แหละครับผมเฮ้ยหายไปแล้วเว้ย
ใครทำถนนมีแต่ต้นไม้ปาก
กลายเป็นต้นไม้ปากกว้างโอ้กลายเป็นจุดเกิดกระต่ายครับผม จับกระต่ายก่อน
ยังไม่เห็น
แต่ว่าคือมอนตรงนี้เกิดเยอะมากครับผม
ต้องสอง
โปเกมอนมาเยอะมาก เดี๋ยวเรา
เอามา
เป้าหมายหลักของผมคือ ถ้ามีการดี้เยอะๆอย่างนี้ชอบเลยฮะอยากได้ กระต่ายยังตามมาหลอกหลอนนะครับ
ก็
เรามีนิโดควีนไปแล้วนิโดควีนจริงๆของผมได้ skill Stone Edge มันค่อนข้างดีนะฮะ
มันยืนก่อนหมีขึ้นมาแม่ให้หมี
<laughs>
ให้
มีเด็กมาด้วยนะฮะ
ต้นไม้ปากกว้างก่อนนะ เดี๋ยวมันยังไม่เจอ
นิโดแรน
อย่า
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปิกาจูแวบๆครับผม
จริงปะ
จริงครับผมนี่มีปิกาจูอยู่ในไซส์แวบๆด้วยครับ
ริมหาดเชื่อกูดิ
โอ้ยอย่างนี้ทำไงดี
เดี๋ยวเลี้ยวไปเลี้ยวไป
ไปเดี๋ยวเราจะไปตามหาปิกาจูกันต่อฮะหลังจากที่ คราวที่แล้วไป
จริงด้วย
สนาม กีฬามานะครับ ได้มาตัวเดียวท้วน
เดี๋ยวหนูไม่เอา
โอ้ยมีที่ตัวกังเงะในไซส์ด้วยโอ้ยบางแสนมันเป็นที่ที่แบบว่า
จัดหนัก จัดหนักจัดเต็ม
มอนหลากหลายจริงนะครับ แม้ส่วนใหญ่จะเป็นมอนธาตุน้ำเยอะ แต่นี่ก็
เหมือนมัน
ไม่ธรรมดาฮะแต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยนะสิ โอเคลองไปหากันดูฮะ การดี้ผมก็หายไปแล้ว
ลูกคอยดูว่าน้ำมัน
เนี่ยครับผมหาปิกาจูไม่เจอแต่ว่าเจอฮิโตคังเงะฮะ โอ้200กว่า
เจอฮิโตไหมแพร
เดี๋ยวนะแพรกำลัง
ว่าเขา excellent ครับ Super Ball หรือ Great Ball นั่นเองฮะ ได้ฮิโตคังเงะแล้ว
มันเดินลงน้ำทำไม เจอเลยอย่าพึ่ง
โอเค ฮิโตคังเงะแบบ
ไม่เจอ
not likely เหมือนเดิมครับนึกว่าจะได้ตัวเก่ง นี่ไงครับเราเจอเงาสี่แขนครับ สี่แขนนี่คือไคลิกี้ เฮ้ยตื่นเต้นมาก
ตรงไหนวะ
ขวานี่แน่เลยตรงเสาเนี่ย
ไหนวะ
ลองเลี้ยวเข้าไปในนี้ไหมฮะ
เลี้ยวได้ครับ
เฮ้ยนี่ไงเกิดแล้ว ไคลิกี้ตรงเสาเลย
เยโด
เยโด มาแชมป์ต่อแล้ว 1,900เชดโด
โอ้โห 1,100เยโด
1,900กรี๊ดเลยฮะ
กี้เลยฮะ
ห้ามหนีห้ามหนี
มึงอยู่กับกูนะ
เอาตาบอลมึงอยู่กับกูนะไคลิกี้
ไอ้สัส
ขอลูกเดียวติดอย่าหนีนะ
เยโด
โอ้ยตื่นเต้นมือสั่น
มือสั่น
โอ้ยไม่อยู่มือเดียวลูกเดียวไม่อยู่
เยโด
ได้เหรอ
ได้แล้วฮะ
โอ้ย
มาแชมป์มาแชมป์เปิดเด็กสุดยอด
เข้าเกตแล้วอย่าหนีนะลูก โอ้ยโคตรดวงดีอ่ะ
สโตนเอจ
เฮ้ยท่าดีด้วย
แม่งเป็นไฟติ้งไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งหลุดอีกแล้ว
ได้แล้วมีมาดูดิตัวนี่
เฮ้ยอย่าหนีนะ1,900ด้วย
ดูจีจาด
อุ้ยได้ตัวแปลก
จีจาด
โอ้ยสี่แขนสี่แขนจับไม่ติดจับไม่ติด
ๆของมายัง 900เลยอ่ะ
จีจาด
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าหนี
เยโดจีจาด ขอเยี่ยนั้นล่อ1,900
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
ขอติดเถอะ
โอ้ยสี่คนแล้ว
พี่ครับพี่ครับ พี่คันพี่ เขามาจับไคลิกี้เหมือนกัน
เฮ้ย
การโคตรฮาเลย
มีคนเปิดประตูผิด
กูตกใจเลยเขาเปิดประตูเลยวะมัวแต่ส่องไคลิกี้ไอ้เหี้ยขำว่ะ
โอ้ย เฮ้ย
ว่าก็แบบว่ามาเปิดประตูแล้วเราด้วย
ฮิโต
โอ้ยทำไมจับไม่ติดสักที
ฮิโตมาอีกแล้วจ้ะ
โอ้ยอย่าหนีนะขอพอดี
ได้ยัง
เฮ้ยได้แล้วเว้ย 1,900
เยโด1,900 ไอ้สัส
เชดโด
1,900 มันแล้วแต่จริงๆเนาะ
ไหนดูดิ
โอ้ยมือสั่นไปหมดครับผม
มันแล้ว แต่ดวง
ไคลิกี้
ไหนดู
เขาเดินมาผิดรถ
ไอวีดิ
เฮ้ย เราเห็นเงาปีกาจูน่ะ
โหบัล
ปิกาจูอีกแล้วอ่ะ
เลตพันกับสโตนเอจเดี๋ยวแป๊บนึง
มีปิกาจูมีฮิโตด้วย
เช็คก่อน
ใน หน้าจอ
above average ครับ
ไม่เป็นไร
1,900 เกือบเต็มเปิดเด็กโอ้โห
เปิดเด็ก
โคตรฟินครับผม
โคตรฟินครับผม
แล้วตอนนี้ก็มีปิกาจูอยู่ในไซส์อีกแล้ว
แถมฮิโตอีกตัว
ที่ตัวกังเงี้ยอีกโอ้ยสนุกครับ <laughs> บอกเลยว่าบางแสนแจ่มจริง โอเค โอ้ยเด็กๆโวยวายแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอตัวอะไรก็ลุยต่อ
เบาๆอันนั้นอัดคลิปอยู่ลูก
นะครับขับมาต่อก็จะมีม้าไฟครับอุ้ยมีกี้เห็นโลคอนในไซส์ด้วยครับเก้าหาง โอ
นี่เจอยังอ่ะ
้
ยังรู้จักความปังอยู่
ม้าไฟ854นะฮะ จับไป
อ๋อเจอแล้วม้าไฟ ม้าไฟของแม่แค่300
โอ้ยดิ้นด้วยดิ้นด้วย
ชุดโดพันอีกแล้วสัตว์
โอ้ยเมื่อกี้ยังมือสั่นไม่หายครับไคลิกี้สี่แขน
อุ้ยอะไรอ่ะ
ถึง skill จะไม่ค่อยเข้านะฮะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยหมาโหดหมามงใหญ่เลย
เลยอ่ะมีจิ้งจอกเก้าหางไหมเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนในรถแบบว่า
มือสั่น
ล่าเริงกันมากครับเมื่อกี้ได้สี่แขนไคลิกี้กันไปทุกคนเลย
มาแชมป์ครับมาแชมป์
เฮ้ย มาแชมป์มาแชมป์
แล้วขับไปเลยจับได้แล้ว
ยังผมยังไม่ได้มาไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิคนอื่นยังไม่ได้เลยอ่ะ
แหม
เฮ้ยอยากได้จิ้งจอกเก้าหาง
แพรพอขึ้นทำไม
โอเค ได้มาไฟมาโอ้โหได้มา3ตัวนะครับนี่รอบนี้ เนี่ยโลคอนอยู่ไหนวะเนี่ย
อยากได้จิ้งจอกเก้าหางจังเลย
เมื่อก่อนนะต้องวนในเนี่ยสนาม
<laughs>
เดี๋ยวซ้ายเลยนะ
หลวงอ่ะถึงจะได้ม้าไฟอ่ะ
จริงเหรอ
อ่าฮะ
ตอนนี้คือได้แบบ
บางแสน
วนทางไหนดีเพื่อน
ซ้ายดีกว่า
จริงเหรอ ซ้ายนี่ไปไหนนี่มันเส้นทางเดิมไหม
เลียบหาดเลียบหาดเลียบหาด
ไม่ได้เลยอ่ะ
ก็มีร้องเพลง
ใช่เรียบหาดเหรอ
ที่มันมี ที่ตอนเรามาเจอวังเงาปลาวาวไง
อ๋อ มันอยู่ข้างหน้าไหมหรอ
ไม่ตรงนี้
ลองไปแท่นี้ก็ได้ครับผม
ไหนลองให้ฟังดิ
แต่มันไม่เรียบมันไม่ติดหาดไงก็
นี่เราจะ
ก็ว่า
เลยว่ากังวลว่านี่ไง
มัน
แต่
คุณหลอกลวงต่างหาก
มีคนเขาบอกว่าตรงสี่เสานี้เป็นร้านกาแฟเข้าไปนั่งได้
นี่ครับแต่ตรงนี้มันค่อนข้างห่างจากหาดพอสมควรนะถนนเนี่ย
แต่โลคอนขึ้นมาเบอร์หนึ่งแล้วฮะ
โลคอนแต่ว่าไม่เจอโลคอนเลยฮะ
อุ่นใจเหรอ
ผมขาดโลคอนอีกตัวเดียวก็อีโวเป็นเก้าหางได้แล้วด้วย
อยู่ไหน
มันน่าจะอยู่แบบติดทะเลแน่เลย
เออ
ไม่ถึง
ไปเร่งเลยไหม
เมื่อกี้ตรงแถวเมื่อกี้แหละจิ้งจอกเก้าหาง
ผมว่าเส้นตรงเมื่อกี้เยอะสุดแล้วครับผมตรงที่มียิม2อันไม่รู้เป็นเรียกว่าแหลมอะไร
เดี๋ยวกลับรถอีกทีนึงก็ได้เดี๋ยวขับตรงนี้ไปก่อน
ได้
นี่ไงจิ้งจอกเก้าหางขึ้น
ตรงนี้ก่อน
เฮ้ยขึ้นแล้ว
แล้วกับ ยังไม่ขึ้นในไซส์นะ
อ๋อ
อ๋อ
กับไอ้นกสองหัว
หายไปแล้ว
ตอนนี้ยังไม่หายเลยของแพร
นี่ตอนนี้ทีมงานทุกคนกำลังแบบว่า
หรือว่าของแพรเดินก่อนละ
<laughs> ง่วนกับการ หาโปเกมอนกันนะฮะ
มีอย่าเหยียบเจเจสิลูก
โอเคเดี๋ยวเจอแล้วค่อยมานี่แล้วกันครับตอนนี้ยังไม่เจออะไรในไซต์นะ
ใจเย็นใจเย็นค่ะดูดีๆ
หนูอยากเอาถั่วไปให้
ตอนนี้ฮะเราขึ้นมาที่เขาสามมุกครับผม
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆกันนะฮะมีลิงด้วย มังกี้ครับ
ไม่
มันชอบกินถั่วนะเหมือนน้องถูกใจที่มันป้อน
นี่ เห็นไหมครับมังกี้ครับตามโอ้โหมีลูกเกาะ
เพียบเลยครับลูกเกาะด้วยครับ
ด้วย
นั่น
แต่ว่าไม่มีโปเกมอนเลยนะฮะ
ยังไม่เห็นเลยเหรอ
ต้องห้ามเปิดกระจกนะครับนี่
นี่ไงนี่ไง
ไม่งั้นแม่งกระโดดพุ่งเข้ามานี่ไม่รู้ว่าดุร้ายแค่ไหน
เดี๋ยวใครดูนะดูนะ
นี่มังกี้เต็มเลยฮะ
นั่นเห็นยังเห็นหรือยังเห็นยัง
ดูท่านั่งมัน
เห็นไหมมันนั่งอยู่เห็นไหมกับแม่มัน เห็นมันนั่งอยู่กับแม่มันไหมลิงเต็มเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยว
เหมือนลิงลพบุรีเลยอ่ะ
ไม่มี
ลิงลพบุรี
<laughs>
แกมีใครนั่น
เฮ้ยนี่ลิงนี่ลิงนี่ไง
ถ้าเกิดว่า
นี่ไงลิง
ไหม bye bye ก่อนลิง bye bye
<laughs>
ถ้าเกิดว่าใครดื้อนะก็จับมันไปอยู่ข้างล่าง
มะหมี่เห็นลูกลิงไหมลูกน่ารักมากเลย
นี่เต็มเลยดูยืนดูแล้ว โอ้
นี่
ดูดิมันอยู่กับแม่
เฮ้ยมีปูลินอยู่ในไซส์ด้วย
นี่ไข่ฟัก
<laughs> มีปูลินสีชมพู
แพ้ไข่ฟักได้นกอ่ะลิ้มได้อะไร
เนี่ยฮะเขาสามมุก
โอ้นี่ดูดิมัน
อาฟี่
อันนี้ก็ได้ยินมาว่า
เฮ้ย แม่งเกาะอยู่บนกระจกรถไอ้เหี้ย
เขาบอกว่ามีมังกี้
แต่เรา
ใช่ป่ะเพื่อน
มีมังกี้
แต่ยังไม่เห็นเลยวะ
ลิงดูสิ
แม่งขึ้นไปยืนอยู่บนนี้
โอ้ย
อยู่บนรถ
สนมาก
มันซนอ่ะ
มันซ้อนน่ะดูดิแบบนี้ไม่ดีรู้ไหมมันดึงไอ้ไก่นั่นอยู่
นี่ฮะโอเค เดี๋ยวเราลอง ขับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้รถค่อนข้างติดถ้าเจออะไรก็ค่อยว่ากัน
โดนกัดนะ
สามดอกพร้อมกัน
ปูลินนะครับปูลินเกิดน่ารัก
น่ารักมากเลย
<laughs>
ว้ายมันกระโดดหนีด้วย
โอ้ CP 400 กว่า อันนี้ต้องจับหน่อยนะฮะ
เบาๆลูก
<laughs> อาจจะมีเด็กๆเสียงดังกันหน่อยนะฮะคลิปนี้
เออดู
เราเป็นทริปชิวๆจับโปเกมอนบางแสนนะ
โอ้ยสวยมากนะ
วิวสวยอ่ะ
วิวสวยมาก
เฮ้ได้ปูรินมาแล้ว
อ๋อมันไปเก็บ
โอ้วิวสวยมากเลย
ปูรินเก่งเปล่าไม่รู้แต่เรามีที่ค่อนข้างเก่งอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ไม่สนใจวิวเลยสนใจแต่ในจอ
โอ้มีกระต่ายด้วย
โอ้ดูดิวิว
นี่ครับ นี่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เชฟลิงนะครับ
หนูอยากจับมันอ่ะ
เอากระต่ายฮะ
แม่หนูอยากจับมัน
ไม่ได้มันน่ากลัวมากคอยดูนะมันถ้าเราแบบว่าดื้อนะมัน จ้องที่กระจกรถเห็นไหมถ้าคนเปิดมามันดึงแขนออกไปเลย
คุณแม่สอนลูกนะครับ ว่าถ้าเรายื่นมือไปลิงจะกัดมือขาดนะครับผมเป็นการสอนที่ hardcore มาก
ถ้าเรามือออกไปนะ ได้นกไหมไข่ฟัก
โอเค โอ้อ๋อจับ fairy type ครบ10ตัวนะครับ
ดูสิเต็มเลยลูกลิงอ่ะดีแล้วขวา
โอเคต่อ แล้วแน่นอนครับริมทะเลก็ต้องมีมินิริวฮะ
ดูดีๆนะ
ได้มินิริวแน่นอน เอ้ยอย่าไปเบอร์รี่ไป จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ให้เกตบอล
เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปนี่ให้เอาไหม
ชึบ ชึบ
ใช่ดีไหม
ชึบเย้ได้มินิริว มันจับสนุกมากเลยนะครับใคร มีเวลาอยากจะมาพักผ่อนแล้วก็มาเล่น
มาไฟอีกตัวมาไฟอีกตัวหนึ่ง
อ๋อไม่ได้จอดนะไม่ได้จอด
อ๋อไม่ได้จ่าย
โอ้แล้วก็มีม้าไฟด้วยแล้วก็มีโลคอนโอ้ยมอนแบบ
ตัวค่อนเกิดเหรอเกิดเหรอ
สนุกอ่ะ ไม่เกิดอยู่ในไซส์ครับผม ม้าไฟ200กว่าผมว่าน่าจะแปลงร่างเป็นม้าไฟตัวใหญ่ได้เลยนะเนี่ย
ได้
วันนี้ได้มาเยอะมาก
เอ้าได้แล้วเหรอ
ฮือเช เกรด
นะ
ใครที่เบื่อเบื่อกรุงเทพ <laughs> ขับมาครับไม่ไกลไม่ไกลมากไม่ไกลจากกรุงเทพบางแสน
บางแสน
เส้นเลียบหาดนะครับ
ชั่วโมงเดียว
โปเกมอนเยอะมากจริงๆเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูสรุปกันอีกทีนะว่าได้ตัวอะไรบ้าง
ป้ากิฟพอ
หลากหลายมาก
โปเกมอนหนีป้ากิฟบอกว่า
มีปลาทองด้วย
มีจิ้งจอกเก้าหาง
เพื่อนระวังรถข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวเก้าหางขึ้นมาดิ ต้องเดินเข้าไปในตลาดแล้วแน่เลย
ปลาทองชื่อ
อืม
เย่
อืม
ไม่เอาหรอกลูก
มีรถเขาเลี้ยวเข้ามาเพื่อจับมินิริวกันหลายคนเลยนะ
ทุกคนก็มาจอดตรงนี้เพื่อจับมินิริว
ระวังฝั่งนู้นนะ เนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำโลคอนตัวสุดท้ายของผมเกิดแล้ว
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ซ้ายมือครับซ้ายมือ
ไหน อ๋อโอเคครับเจอแล้วครับ
500
ของแพ้หายไปแล้วอ่ะ
ต้องจอดไม่ได้ด้วยนะ
หาที่จอดนี่ฮะ
จอดไม่ได้ด้วยฮะ
ไม่รู้ฮะผมไม่เกี่ยวผมไม่ใช่คนขับ <laughs> โอ้ยดิ้นด้วยดิ้นเฮ้ยหนีโอ้ย
ตีนแล้ว
หนีฮะผมอด โอเคเนี่ยครับแล้วก็ม้าไฟเยอะมากแล้วก็มีอะไรเนี่ยแซน
แฟนคุง แฟน
กับค้างคาวครับผมม้าไฟอยู่ในไซส์อีกแล้ว
โผล่แล้ว
นี่อ่ะจับแซนจับแซน คือมอนแม่งหลากหลายจริงว่ะเพื่อน
เออ เยอะด้วยถี่ด้วย
แล้วแบบเกิดทีเลยนะครับไม่ต้องมี ตรงเสาตรงรั้วอะไรมันก็เกิดกันนะครับเนี่ยอยู่ดีก็เกิดขึ้นมา
เกิดแบบรัว
ลืมไปขายแซนไปแล้ว
ๆไป
หอยเชลล์ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวลองจอดตรงนี้ก่อนไหมฮะเฮ้ยหอยเชลล์ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วค่ะ
ของน้องแพรขึ้นหอยเชลล์แล้วแสดงว่ามันต้องอยู่ริมน้ำแน่เลย
เอ้ยขึ้นแล้ว
ของเรายังไม่มา
ไม่มาด้วย ทำไมไม่มา
นี่ไงมาแล้ว
ทำไมของผมไม่มา
ก็ว่าแล้ว GPS เราเดินไม่ถึงไงของพวกเขาขึ้นเราก็ตามเขามาต้องจอดตรงนี้
ไหนฮะ
ข้างหน้าครับ
ฟ้าลงน้ำมาเลยเดินลงน้ำ
ข้างหน้าอีกนิดนึง หอยเชลล์มากันหมด
ฟ้าหาหอย
หอยเชลล์นี่สี่ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ
วันนี้ ตัวที่4ตัวที่5นะครับ
เออดีเหมือนกันเนาะ
ผมว่าเราได้แปลงเป็นร่าง2แน่นอนได้เปิดเด็กแน่นอนครับ
กลับไปตุ้มเลย กากเหรอค้างคาวเนี่ยไม่เคยเจอค้างคาวนะ
เย้ได้แล้วเชลเดอร์
ว่ากากเหรอทำหน้าเหมือนกากเลยนะ ผู้หญิงทำหน้าไม่สวยเลย
นี่ไงได้15อันน่าจะได้ประมาณเกือบ5ตัวโอ้ของเพื่อนผมได้แปลงร่างนะครับ ได้เยอะจัด จับค้างคาวด้วยจับเล่นๆ23อย่างนี้จับง่ายชอบครับ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อที่ตักทราย
อ๋อนี่เราเดี๋ยว สงสัยวันนี้อาจจะต้องปิดทริป หรือเปล่าจะไปทำอะไรต่อครับพาลูกๆไปว่ายน้ำ
ว่ายน้ำครับว่ายน้ำ
<laughs> นี่ขนาดเรามาจับกันแค่ประมาณเกือบๆชั่วโมงนะครับเนี่ย
ไม่ถึงชั่วโมงเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ไป ได้ครับผมหลานๆนี่
โอ้มาไฟ
เรียกร้องมาไฟอีกแล้วเหรอเนี่ยอยู่ในระยะ ยังไม่ขึ้นเลย
บึ้มมาแล้ว
มาไฟ
มาไฟไม่ขึ้นน่ะ
โผล่แล้ว
ผมมาไฟไม่ขึ้นนะของคนอื่นมาไฟขึ้น นี่ไงโหยมาเกิดข้างหลัง
โอ้ย60อย่างนี้ชอบ
<laughs> 1017คืออะไร ของคนอื่นได้ง่ายๆ
แบบตัว CP ถ้าเราไม่ใส่แว่นเรา เจเต้เป็นแฟนหรือเปล่า
เรียบร้อยเป็นไงต่อให้ CV พันก็โดนเม็ดเดียวนะฮะ
ต่อเพื่อน
โอ้ย not likely นะ
แจมแจม แมวแมว
นะลุยต่อครับผม
เหม็นน่ะ
นี่ฮะ มีปิ๊ปปี้ด้วยข้างหน้าโอ้ยังไม่โผล่นะน่าจะอยู่ในไซส์
อยู่ในไซส์
เอาแล้วครับ
ข้ามกันว่ะ
กินไหนอ่ะหาดอะ
เออกินหาดนะ
เสียงโวยวายมาก
เดี๋ยวจะไปซื้อที่ตักทรายก่อนนะแล้วก็ไปกิน
ต้องหลอกล่อเด็กๆนะครับเด็กๆเริ่มจะงอแง
ตักทรายกันเลย
แล้วเล่นทรายเสร็จไปว่ายน้ำ
เล่นทรายก่อนแล้วค่อยไปว่ายน้ำ
พ่อกับแม่อยากจะจับโปเกมอนแต่ลูกอยากจะเล่นทะเล
เจอแล้วขึ้นแล้วยัง
ช้าๆหน่อยเพื่อนช้าๆหน่อยของแม่เจอแล้ว ช้าช้าช้า
น่ารัก
ไม่มี
ทางขวา
มี
ต้องวน
เอา
ขึ้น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 
เฮ้ยนี่มาแล้วปิ๊ปปี้อุ้ยเกือบไม่ทันครับผม
ไอ้ข้างหลังเหมือนเราเลยว่ะ คันข้างหลังเหมือนเราเลยว่ะจอดเหมือนกันเลย
เฮ้ยผมแม่งไม่กล้าใช้แค่บอลธรรมดาแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่งหนีอีก ปิ๊ปปี้หายากด้วย อยู่ไหนอ่ะ
มันกวักมือเรียกคนเลย
โอ้ย
อันนั้นมันกวักมือเรียกคนเลย น้องแม่หาไม่เจอไปลงน้ำเลยเหรอป้านู่นหาไม่เจอให้ป๊าลงน้ำเลย
อันนั้นทำคลิปอยู่
<laughs>
ผมว่าเบาหน่อย
ได้แล้วปิ๊ปปี้ จิ้งจอกอยู่ไหนอยู่ในไซส์แต่หาไม่เจอ จิ้งจอกอยู่ในไซส์อีกแล้ว เลียบหาดนี่มันแน่นอนจริงๆนะ โอเค โอ้โหแล้วจิ้งจอกนี่ตัวนี้ไม่อยู่ในไซส์แล้วก็โผล่ขึ้นมาเฉยเลยปลาทอง โอเค
เจอแล้วจิ้งจอกเก้าหางขึ้นแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นแล้วอยู่ทางขวาหน่อย
ขวาหน่อยเอา
ถนนใช่
อะไรวะ
ช้าๆเพื่อนอยู่เฉยๆก่อนเขาเจอกันหมดเราอยู่เฉยๆแป๊บนึง
เจอแต่ปลาทองอ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
มีเจเจขยับไป
ไหนอ่ะกูไม่เจอ ทำไมกูไม่เจอคนเดียว
GPS เราไม่เท่ากัน
ขับเร็วๆให้แม่งจับมันไม่ได้เลย
<laughs> นี่ตัวสุดท้ายของผมนะครับ ขออีโวนะครับตัวเมื่อกี้แม่งก็หนีผม
เจอแล้วเจอแล้วฮะ
เร็วมากจะขับเร็วๆให้หนี นี่ไง49แล้วก็ย่อยแม่งทิ้งเลยครับ
เข้าด้วยอ่ะมันยาก
มาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราสามารถ อีโวได้แล้วนะครับเก้าหางเปิดเด็ก <laughs>
เอาน้ำมูกไหลเหรอ
มาดูสรุปกันครึ่งทางนะครับวันนี้เราได้อะไรไปบ้างนี่ตัวใหม่ๆที่จับได้ ของวันนี้นะฮะ
เดี๋ยว
คือมอนแม่งแบบหลากหลายมากอะ
200 กว่า
มีแทบทุกชนิดเลยนะครับ ม้าไฟคือเยอะมาก
วันนี้จับม้าไฟได้เป็น
หอยเพียบ
เออได้อะไรตัว
ปูรินปิ๊ปปี้ก็มีนี่คือทีเด็ดของวันนี้ครับมาแชมป์
เยอะ
มาแม่เหรอ
กรี๊ดเลย
มาแม่แล้วนะมา
โอเค ไปโอเคครับสำหรับวันนี้ตอนนี้เด็กๆอยากเล่นน้ำแล้วนะครับก็ขอจบวันแรกที่บางแสนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็สรุปว่าวันนี้ได้ มาแชมป์ไปนะครับตัวท็อปๆไปแล้วก็ตัวแปลกประหลาดอีกเพียบเลยครับ ก็เดี๋ยวว่าตอนดึกๆอาจจะไปหาอะไรกินแถวๆนี้แล้วก็อาจจะไปจับอีกนิดหน่อยถ้าได้อะไรก็จะมาอวดอีกครับผม นี่ ตรงนี้นะครับโอเคใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปจับโปเกมอนของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม Channel Mobilelooper เพื่ออัพรอดูคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับนี่วิวดีมากลมค่อนข้างแรงครับ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ ต่อกันที่ part 2กับที่บางแสนนะครับ อันนี้จะเป็นรอบดึกเปิดคลิปมาเราก็มาเจอกับอิเล็กตาบัสนะครับหรือเอเลบูนั่นเองฮะ มา